สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
พบซากฮวาดิเมียร์วาฬเบลูก้าชื่อดังที่ต้องสงสัยเป็นสายลับจากรัสเซียลอยตายอยู่นอกชายฝั่งทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศนอร์เวย์ขณะนี้มีการรายงานว่าซากของวาฬได้ถูกนำไปยังท่าเรือที่ใกล้ที่สุดเพื่อทำการตรวจสอบหาสาเหตุของการตายโดยวาฬตัวดังกล่าวนี้ถูกพบเห็นครั้งแรกในน่านน้ำนอร์เวย์เมื่อ 5 ปีที่แล้วโดยมีกล้องโกโปรติดอยู่กับสายรัดที่มีข้อความว่า อีคริสเมสเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กจนทำให้เกิดข่าวลือว่าวาฬตัวนี้อาจเป็นสายลับจากกรุงมอสโกเนื่องจากมีคนพบเห็นวาฬฮาวาดิเมียร์อยู่ใกล้กับเกาะอินโกยาห่างจากเมืองเมอร์มันส์ซึ่งเป็นฐานทัพเรือทางตอนเหนือของรัสเซียประมาณ 415 กิโลเมตรโดยการพบเห็นในครั้งนั้นได้ดึงดูดความสนใจแก่ผู้คนเป็นอย่างมากเพราะวาฬเบลูก้าไม่ค่อยปรากฏตัวให้เห็นในบริเวณนี้มากนักแต่มักจะพบเห็นในแถบมหาสมุทรอาร์กติกส่งผลให้การค้นพบวาฬเบลูก้าในครั้งนั้นนำไปสู่การสอบสวนโดยหน่วยงานข่าวกรองของนอร์เวย์ซึ่งต่อมามีการกล่าวในภายหลังว่าวาฬตัวนี้น่าจะได้รับการฝึกฝนจากกองทัพรัสเซียเพราะดูเหมือนว่ามันจะคุ้นเคยกับมนุษย์เป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตามรัสเซียมีประวัติในการฝึกสัตว์ทะเลเลี้ยงลูกด้วยนมเช่นโลมาและวาฬเพื่อวัตถุประสงค์ทางการทหารรวมไปถึงเว็บไซต์ Barents Observer ได้ระบุข้อประวานที่อยู่ใกล้กับฐานทัพเรือพื้นที่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของเมืองเมอร์มันส์ในขณะเดียวกันทางการรัสเซียไม่เคยออกมากล่าวอย่างเป็นทางการว่าวาฬฮาวาดิเมียร์เป็นวาฬที่ได้รับการฝึกฝนจากกองทัพรัสเซียแต่ก่อนหน้านี้ได้ออกมาปฏิเสธถึงการมีโครงการฝึกสัตว์ทะเลเลี้ยงลูกด้วยนมให้เป็นสายลับอีกด้วย